สวัสดีครับมาดูกันที่คู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 12 ตุลาคม 2556 นะครับถ่ายทอดสดตรงจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาครนะครับเวลา 12:15 น.มาดูคู่ที่1นะครับเป็นการพบกันระหว่างศักดิ์นรินทร์น้อยออ้วนสุวรรณจะพบกับทางด้านเบิกบานลูกเมืองเพชรนะครับมาดูกันที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับศักดิ์นรินทร์น้อยนะครับออ้วนสุวรรณจะต่อยที่พิกัด107 ปอนด์นะครับเป็นมวยเข่าปั้มตีนะครับเล็กกว่าไม่เคยต่อยกลางวันเหลี่ยมเข่าดีนะครับกระดูกการผ่านมวยนะครับผ่านเบอร์ใหญ่ๆมามากกว่านะครับมาดูที่3ฟอร์มหลังนะครับมีเสมอรักเต็มร้อยวิสูตรเจริญยนต์เมื่อวันที่8 กรกฎาคม 2556 ที่สนามมวยราชดำเนินชนะคะแนนรักเต็มร้อยวิสูตรเจริญยนต์เมื่อวันที่5 สิงหาคม 2556 ที่สนามมวยราชดำเนิน ครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนสัญชัยตอหลัก2เมื่อวันที่9 กันยายน 2556 ที่สนามมวยราชดำเนินนะครับ มาดูที่ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินเบิกบานลูกเมืองเพชรนะครับจะต่อยที่พิกัด109 ปอนด์นะครับคู่นี้นะครับฝ่ายแดงศักดิ์นรินทร์น้อยนะครับจะต่อน้ำหนักให้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเบิกบานนะครับ2 ปอนด์ครับ มาดูที่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเบิกบานลูกเมืองเพชรนะครับเป็นมวยเข่าสูงยาวดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับบูสู้ดีนะครับ มาดูที่3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนศิราเพชรระพีพัฒน์รีสอร์ทเมื่อวันที่6 กรกฎาคม 2556 ที่สนามมวยอ้อมน้อยชนะคะแนนกุมารดอยสอจิตภักดีเมื่อวันที่10 สิงหาคม 2556 ที่สนามมวยอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนตระกูลก้องสอกิจรุ่งโรจน์เมื่อวันที่14 กันยายน 2556 ที่สนามมวยอ้อมน้อยนะครับ มาดูกันที่คู่ที่2นะครับของการถ่ายทอดสดศึกจ้าวมวยไทยนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเขาวงกตปรพรหมินนะครับจะพบกับทางด้านณัฐพลเกียรติอาวรนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด131 ปอนด์นะครับมาดูกันที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับเขาวงกตปรพรหมินนะครับไฟนี้นะครับซ้อมอยู่ค่ายแสงมรกตนะครับอยู่กับจ่าทุยนะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับอาวุธคมทุกลูกนะครับชอบเดินสายแต่ดูว่าหัวจิตหัวใจการยืนระยะท้ายๆนี่เป็นรองนะครับ ไปดูที่ฟอร์มหลังนะครับมีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่4นะครับให้กับหานนาทีเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่17 สิงหาคม 2556 ที่สนามมวยอ้อมน้อยนะครับวันนั้นเป็นมวยมาเสริมแทนครับ มาดูกันที่ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านณัฐพลเกียรติอาวรนะครับเป็นมวยเข่านะครับเตะขวาต่อยขวาเครื่องร้อนช้านะครับเรียงตัวหักเททิ้งนี่ดีนะครับวงในค้ำแทงนะครับ ลึกนะครับปลายๆนี่ดูว่าแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนระยะปลายๆนี่ดูว่าดีกว่านะครับมาดูที่3ฟอร์มหลังนะครับมีแพ้คะแนนเด่นพนมโรงเรียนกีฬาโคราชเมื่อวันที่29 มิถุนายน 2556 ที่สนามมวยอ้อมน้อยชนะคะแนนปตทเพชรรุ่งเรืองเมื่อวันที่3 สิงหาคม 2556 ที่สนามมวยอ้อมน้อยครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับดาวตรังศักดิ์นิรันดร์รัตน์เมื่อวันที่31 สิงหาคม 2556 ที่สนามมวยอ้อมน้อยครับ มาดูกันที่คู่ที่3นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนะครับของการถ่ายทอดสดศึกจ้าวมวยไทยนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชนะจน PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าออมสินเล็กสิทธิ์เจการนะครับตัวเดียวอันเดียวกันนะครับจะพบกับทางด้านยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมในพิกัด159 ปอนด์มาดูกันที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับชนะจนนะครับเป็นมวย จังหวะฝีมือเตะต่อยเหลี่ยมเชิงคล่องนะครับชื่อชั้นการผ่านมวยนี่ดีกว่านะครับมาดูที่3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนปีใหม่จิตเมืองนนท์เมื่อวันที่18 ตุลาคม 2555 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ชนะคะแนนสุริยาปราสาทหินพิมายเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2556 ที่จังหวัดนครราชสีมาครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับขนองศึกชูวัฒนะเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2556 ที่สนามมวยราชดำเนินครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นยอดพยัคฆ์ก้าวไกลยิมครับฉายาจอมเข่าทะเลเดือดครับฟอร์มหลังนะครับก็มีชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่1เปาโลเซจิโอนะครับนักมวยโปรตุเกสเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2556 ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครั้งสุดท้ายนะครับไปแพ้คะแนนให้กับชิมแม่นะครับคูริบารีนะครับเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2556 นักมวยฝรั่งเศสนะครับ มาดูที่คู่ที่ 4 นะครับคู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดศึกจ้าวมวยไทยนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างดาวเด่นลูกเมืองเพชรนะครับจะพบกับทางด้านใจเด็ดศักดิ์หอมสินนะครับในพิกัด 126 ปอนด์นะครับมาดูกันที่ทางด้านฝ่ายแดงนะครับดาวเด่นนะครับเป็นมวยเข่าสู้ในนะครับได้ดีแข็งแกร่งแข็งแรงค่ายลูกเมืองเพชรช่วงนี้ถือว่าดวงค่ายกำลังขึ้นนะครับสภาพแวดล้อมนี่ถือว่าดีกว่าแน่นอนครับมาดูที่3ฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนนาซีเร็กสอบุญเลี้ยงเมื่อวันที่9มิถุนายน 2556 ที่จังหวัดนครราชสีมา ชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่3เพชรเอกลูกบกเมื่อวันที่24กรกฎาคม 2556 ที่จังหวัดนครราชสีมา ครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนเทวราชปุ๋ยตราหนูแดงเมื่อวันที่14กันยายน 2556 ที่สนามมวยอ้อมน้อยครับ มาดูกันที่ทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นใจเด็ดศักดิ์หอมสินนะครับเป็นมวยนะครับถือว่ากระดูกมวยเบอร์มวยนี่ถือว่าดีกว่านะครับนานๆต่อยกลางวันนะครับ น้ำอดน้ำทนนี่ถือว่าการยืนระยะไปปลายนี่น่าจะเป็นรองครับมาดูที่3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนยอดทวีปุ๋ยตราหนูแดงเมื่อวันที่7กรกฎาคม 2556 ที่สนามมวยราชดำเนินแพ้คะแนนเทวาตอสุรัตน์เมื่อวันที่22สิงหาคม 2556 ที่สนามมวยเทพประสิทธิ์ครั้งสุดท้ายไปชนะคะแนนอินทรีน้อยสิทธิ์บุญมีเมื่อวันที่1กันยายน 2556 ที่จังหวัดชลบุรีครับ
ท่านสามารถหาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของมวยไทยทีเด็ดนะครับ เข้าไปที่ Google ก็พิมพ์คำว่ามวยไทยทีเด็ดเสร็จแล้วก็ search เข้าไปดูนะครับท่านจะพบหน้าเพจมวยไทยทีเด็ด ในเว็บไซต์ของมวยไทยทีเด็ดจะมีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับคู่มวยครับไม่ว่าจะเป็นคู่มวยที่มีการปรับเปลี่ยนล่าสุดหรือราคาเรทไหลต่อไหลรองนะครับราคาแทงออนไลน์นะครับแล้วก็ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับมวยรวมทั้งคลิปวิดีโอต่างๆครับรวมเอาไว้ในมวยไทยทีเด็ดนะครับท่านสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ มวยไทยทีเด็ดนะครับเราเน้นมวยมาสู้รู้วงในเล่นมวยแพ้ให้ได้ตังค์ครับโทรศัพท์ 0837317500 ขอบคุณครับ